สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ นะคะ วันนี้พบกับแม่หมอพีเพียว ในการทำนายไพ่ oracle และดวงดาวโหราศาสตร์ไทย ประจำลัคนาราศีมังกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวเนี่ยสามารถทักช่องแชท inbox มาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันนะคะ วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของการทำนายดวงนะคะ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการทำนายแบบกว้างนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณวิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังด้วย เดี๋ยวแม่หมอขอไพ่ห้าใบนะคะ เพื่อเปิดพลังงานดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวมังกรนะคะ ลัคนาราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งการที่คุณจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางค่อนข้างจะบ่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสาร connection สมาคมสังคม และเรื่องของการท่องเที่ยว เดินทางก็จะมีเข้ามานะคะ โดดเด่นมากๆเลย ประมาณช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ และคุณจะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปทำบุญทำทาน หรือต้องเข้าไปพบกับสังคมผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บางคนอาจจะไปติดต่อดีลงานนะคะ หรือบางคนอาจจะต้องมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วต้องปรับตัวเองให้มีความ smooth มากขึ้น มีความ smart มากขึ้น ลุคบุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะเป็นปีแห่งการที่คุณจะเริ่มเติบโต จากช่วงวุฒิภาวะหนึ่ง บางคนอาจจะอายุประมาณนี้ แต่ต้องทำตัวให้ดูภูมิฐานขึ้น เพราะคุณอาจจะมีในเรื่องของการไปติดต่อเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือทำงานกิจการการค้าการขายอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่จะต้องใช้ความน่าเชื่อถือหรือมีความเป็นทางการมากขึ้น เรื่องของการค้าขายหรือการลงทุนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว หรือบางคนทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ โดดเด่นตั้งแต่ประมาณเดือนเมษายนจนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ ใครที่จะศึกษาต่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เข้าไปทำกิจการการค้าการขายหรือติดต่อประสานงานสิ่งสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะ ให้ใช้ดวงช่วงประมาณเมษายนถึงเดือนมิถุนายนเป็นเดือนแห่งความเฮงของชาวลัคนาราศีมังกร การลงทุนกิจการการค้าการขายหรือใครที่มีเรื่องเกี่ยวกับคดีความต่างๆ ก็มีโอกาสจะชนะคดีความมีความสำเร็จเกิดขึ้น มีการลงทุนหรือขยับขยายกิจการหน้าร้าน ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาเป็นต้นไปนะคะ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานด้วยนะคะ โยกย้ายเรื่องของที่อยู่อาศัย โยกย้ายเกี่ยวกับงาน บางคนอาจจะเปลี่ยนจากคอนโด เป็นซื้อบ้านมีการขยับขยายธุรกิจการค้าบางคนอาจจะขยับขยายในเรื่องของหน้าร้านการลงทุนรีโนเวทบ้านรีโนเวทอาคารพาณิชย์และค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆเลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะหรือใครที่วางแผนจะซื้อขายสินทรัพย์ของมือสองบ้านรถที่ดินหรือจำนำหรือจำนองมือหนึ่งมือสองทุกประเภทถือว่าในปีนี้ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะแม่หมอเห็นเกณฑ์ในเรื่องของการย้ายที่อยู่อาศัยหรือการเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านรีโนเวทหน้าร้านค่อนข้างขึ้นมาเป็นพลังงานที่ชัดเจนนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การทำนายแบบดวงดาวนะคะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะคะแม่หมอจะเริ่มจากดาวพระราหูก่อนเลยนะคะพระราหูเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระราหูเองเนี่ยเมื่อมาอยู่ในเรือนพันธุชาวมังกรเองจะต้องระวังเรื่องของพันธสัญญาต่างๆเรื่องของเอกสารหนี้สินคดีความหรือบางคนอาจจะต้องมีเกณฑ์ไปเอาบ้านเอารถเข้าไปรีไฟแนนซ์นะคะหรือใครที่ไปเซ็นสัญญาค้ำประกันเรื่องเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินหรือบางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาหนักอกหนักใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวอาจจะมารบกวนในเรื่องของการเงินบางคนนั้นต้องใช้เงินเพื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถรีโนเวทบ้านรีโนเวทรถนะคะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยับขยายกิจการหน้าร้านเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบางคนอาจจะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยทำเลในเรื่องของกิจการการค้าการขายนะคะก็มีเกิดขึ้นด้วยแต่ต้องระมัดระวังภัยจากเรื่องของโซเชียลออนไลน์ทุกประเภทเลยนะคะชาวมังกรหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธสัญญาหนี้สินคดีความต้องระมัดระวังกันตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกันยายนเลยนะคะจะมีปัญหาความผิดพลาดหรือความเสียหายเกิดขึ้นได้ซึ่งมันจะมาจากเรื่องของคนในครอบครัวหรือคนรักนะคะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของความไว้วางใจแล้วอาจจะทำให้ชาวมังกรนั้นเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังได้นะคะระมัดระวังเรื่องของการเอารถเอาบ้านไปเข้าจำนำจำนองรีไฟแนนซ์ต่างๆเพื่อเอาเงินออกมาหมุนนะคะ พระราหูเขาเป็นเจ้าแห่งความมัวเมาเมื่อมาอยู่ในเรือนกระดุมพระมัวเมาในเรื่องของการใช้จ่ายบางคนมีบ้านแล้วก็อยากจะได้บ้านเพิ่มมีรถแล้วก็อยากจะได้รถเพิ่มมีการซื้ออุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์มันใช้เงินเก่งรวมถึงใช้เงินไปกับเรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางและการซ่อมบ้านซ่อมรถยวดยานพาหนะอุปกรณ์สื่อสารเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างจะใช้จ่ายเงินสิ้นเปลืองสักนิดหนึ่งนะคะโดยเฉพาะช่วงต้นปีเลยเนี่ยอ่า ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของคนรักการเดินทางหรือเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความต่างๆด้วยต้องระมัดระวังให้มากๆพระราหูนั้นจะย้ายราศีประมาณสามสิบมีนาคมหกห้านะคะใครที่วางแผนจะนำเงินนะคะไปผ่อนบ้านผ่อนรถหรือมีการที่จะรีโนเวทบ้านรถอาคารพาณิชย์หรือกิจการหน้าร้านของคุณให้ใช้จังหวะดวงที่ดาวย้ายนะคะเพื่อเก็ตแก้เคล็ดดวงไปในตัวเลยนะก็จะทำให้การเสียเงินไปกับเรื่องที่มันไม่ควรเสียนั้นเบาบางลงนะคะ ต่อมานะคะ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะ อริอ่าสหัชชะอรินะคะ สหัชชะแปลว่าเพื่อนสังคมสมาคมการติดต่อสื่อสารอริคืออุปสรรคปัญหานะคะ เมื่อเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งราศีมีน ซึ่งสหัชชะได้ตำแหน่งเกษตรคือมีความมั่นคง ซึ่งมันก็ส่งผลดีและก็ไม่ดีให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะ เพราะว่าสหัชชะเนี่ยคือเรื่องของเพื่อนฝูง connection สังคม การติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆนานานะคะ แม้จะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคุณมีเกณฑ์ที่จะเข้าสังคมมากขึ้นมีเพื่อนมีฝูง หรือต้องเข้าไปติดต่องานสำคัญสำคัญแต่ระมัดระวังเรื่องของอริด้วยนะคะ ปัญหาอุปสรรคอาจจะมาจากเพื่อน connection หรือสังคมที่คุณไปติดต่อสื่อสารหรือทำความรู้จักด้วยนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการคบคนคบค้าสมาคมกับคนสักนิดนึงนะคะ ยิ่งมากคนก็อาจจะมากความหรือระมัดระวังเรื่องของการติดต่อเจรจาต่างๆ นั้นยังอาจจะมีความติดขัดอยู่บ้าง หรือระมัดระวังคนที่เข้ามาด้วยบางทีมันเป็นดาบสองคนอ่าสองคมนะคะ ระมัดระวังการถูกหักหลังถูกแทงข้างหลัง ชาวมังกรเองเนี่ยอาจจะต้องทำบุญบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ หรือหาโอกาสไปอาบน้ำมนต์ก็ได้นะคะ ไปอาบน้ำมนต์รดน้ำมนต์เพราะบางทีสังคมหรือสิ่งที่คุณไปติดต่อสื่อสารการพบปะสมาคมคบค้ากับคนหมู่มากนั้นอาจจะนำอริศัตรูหรือปัญหามาสู่ชาวลัคนาราศีมังกรแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะ แม่หมอเตือนไว้ก่อนนะคะ และต่อมานะคะ ดาวอีกหนึ่งดวงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยคือดาว เสาร์ซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดือนธันวาคมที่ผ่านมายาวไปจนถึงกรกฎาคมหกหกกินระยะเวลา สอง ปีครึ่ง ดาวพระเสาร์ยังอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะ ซึ่งส่งผลดีให้ชาวลัคนาราศีมังกรอย่างมากมายเลย เพราะเป็นดาวประจำตัว เมื่อกลับเข้าสู่บ้านตัวเองเนี่ยทำให้คุณจะมีความแข็งแกร่งในการใช้ชีวิตมากขึ้น จะคิดจะพูดจะอ่านจะทำกิจการการค้าใดมีความมั่นอกมั่นใจ มีความสบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย หรือภาระหนี้สิน เพราะดาวพระเสาร์เนี่ยเขาไม่ได้ให้คุณใครแบบสบายๆนะคะ กว่าจะได้อะไรมาต้องเหนื่อย ต้องโหด ต้องหิน ต้องบูต้องรุยนะคะ ตามอิทธิพลของดาวพระเสาร์ให้ความเหนื่อยยากลำบาก บางคนก็อาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องของภาระหนี้สิน การต้องผ่อนบ้านผ่อนรถทรัพย์สินอะไรอยู่นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ การเจ็บป่วยด้วยนะคะ ดาวพระเสาร์เขาก็จะให้ปัญหาในเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับความเครียด ความวิตกกังวล ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูกนะคะ หรือปัญหาเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบายประมาณช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม ระมัดระวังสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้ชายในบ้านนะคะ มีความเจ็บป่วย เจ็บป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้น แต่ใครที่วางแผนจะเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศลัคนามังกรนะ มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวแม่หมอเห็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะ แต่จะโดดเด่นประมาณช่วงพฤษภาคมนะคะ ถึงเดือนกันยายน ใครที่ติดต่อเจรจาเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศค้าขายหรือใครที่จะวางแผนเดินทางไปเรียนต่อศึกษาต่อไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล ลัคนาราศีมังกรถือว่ามีความโดดเด่นเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมากๆเลยนะคะ ใครที่วางแผนจะเรียนต่อศึกษาต่อนะคะ หรืออยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะ ใครที่สอบเลื่อนขั้นเอาไว้นะคะ หรือข้าราชการอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะส่งบุตรไปเรียนต่อศึกษาต่อทางไกล หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต้องไปเรียนไปศึกษาต่อเพิ่มเติม หรือขยับขยายเรื่องของการลงทุนกิจการการค้าการขายก็จะเกิดความสำเร็จ ใครว่างงานก็มีโอกาสที่จะ ได้เรียกไปสัมภาษณ์นะคะ สอบสัมภาษณ์สำเร็จมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเรียนการศึกษาการได้เพิ่มเงินเพิ่มโบนัสนะคะ หรือเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในหน้าที่การงานถือว่าค่อนข้างจะให้คุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ และดาวอีกหนึ่งดวงนะคะที่จะย้ายเนี่ยคือดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูจะย้ายนะคะ เข้าสู่เรือน ดาวมฤตยูนะคะ จะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูจะย้ายประมาณเจ็ดกรกฎาคมนะคะ เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ ซึ่งก็อาจจะทำให้มาตอกย้ำดาวเดียวกับดาวพระราหู ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีเกณฑ์ที่จะเดินทางค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ และมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยชีพจรลงเท้ามากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะนอนในรถหรืออยู่ไม่ติดบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางโยกย้ายอยู่สม่ำเสมอเลยนะคะ และการหากินเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลจิสติกขนส่ง หากินในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วช่วงเย็นๆเนี่ย ใครมองหารายได้เสริมรายได้พิเศษนะคะ จะมีความโดดเด่นขึ้น และระมัดระวังเรื่องของความเครียดวิตกกังวลด้วยนะเพราะคุณนั้นอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางหรือคิดขยับขยายอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ดาวมฤตยูที่เข้าสู่เรือนพันธุมันเหมือนกับ คุณอาจจะคิดอะไรที่แบบนอกกรอบ นอกกฎระเบียบ ฉีกกฎจากสิ่งที่คุณเป็นอยู่ อยากจะมีความมั่นคง อยากจะมีในเรื่องของการขยับขยายลงทุนการเดินทางการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่นะคะ มันเหมือนกับมันกระตุ้นให้ ในจิตใจคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือคิดใหม่ทำใหม่ปฏิวัติตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ และต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถยวดยานพาหนะก็ยังมีอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ ถึงประมาณเดือนกรกฎาคมเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องรถยวดยานพาหนะการเฉี่ยวชนสุขภาพนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไมเกรนสายตาระบบเลือดนะคะ เลือดลมอาจจะไม่ค่อยดีนะ ตรงจุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ และต่อมานะคะวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรนะคะให้ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำอยู่นั่นแหละนะคะทำสม่ำเสมออย่างบางคนอาจจะชอบทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปล่อยปลาทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุคคลที่เขาขาดแคลนความรักอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะทำอะไรก็ได้ที่คุณทำเรารู้สึกสบายอกสบายใจนะแต่ให้เน้นทำบ่อยๆทำสม่ำเสมอหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนนั่นแหละนะคะบางทีเจ้ากรรมนายเวรมันจะมาในรูปแบบของกรรมเกี่ยวกับเรื่องคนเรื่องคนหักหลังถูกโกงแทงข้างหลังคนที่เข้ามาทำให้คุณเสียอกเสียใจกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วยนะคะและชาวมังกรเองนั้นยังมีวิบากกรรมในเรื่องของความรักอยู่นะฉะนั้นแล้วคุณอาจจะต้องทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนที่เขาขาดแคลนความรักบ่อยๆอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีบ่อยๆนะคะอานิสงส์นี้ก็จะช่วยส่งผลให้ความทุกข์ความเศร้าระทมใจสิ่งที่มันดู ดูจะแบบว่าติดติดขัดขัดนะคะมันพลิกร้ายกลายเป็นดีนะรวมถึงสิ่งที่คุณรอคอยปัญหาเรื่องของความรักความเศร้าความโศกต่างๆก็จะมาลายหายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงนะคะแม่หมอฝากอวยพรนะคะสวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีมังกรล่วงหน้าเลยนะคะขอให้มีความสุขสงบในชีวิตการงานการเงินสุขภาพร่างกายมีความแข็งแรงสมบูรณ์พบเจอความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ